โอเคน้องพลอยเช็คเสียงเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ทุกคนคะได้ยินกันชัดเจนไหมคะ สักครู่นะคะทุกท่าน ดูจมูกคุณลูกค้าคนสวยไปก่อนนะคะตอนนี้ <laughs> สวยมากจริงนะคะลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว สักครู่นะคะ โทรศัพท์ค้าง โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราอยู่กับคุณกิฟต์นะคะ คุณกิฟต์วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาเช็คทรงค่ะครบ1 เดือน
เช็คทรงครบ1เดือนไวมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โหผ่านไปแบบว่าแป๊บเดียวเนาะลูกค้า
แป๊บเดียว
แต่ว่าตัดไหม14วันคุณลูกค้าได้เข้ามาไหมคะ
เข้ามาค่ะ
อ๋อ14วันลูกค้าก็เข้ามาจริงๆแล้วก็อยากให้ลูกค้าเข้ามาตัดไหมกับทางคลินิกเนาะเพราะว่าเราจะได้แบบว่าให้พี่พยาบาลแบบว่าเช็คแผลให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้า1เดือนที่ผ่านมาผลตอบรับจากคนรอบข้างทักเยอะไหมคะ
ทักเยอะค่ะ
มีแนะนำบ้างไหมคะ
มีค่ะมีคนถามอยู่ค่ะว่าทำที่ไหนแก้ที่ไหน ใช่
แล้วความบวมช้ำของคุณลูกค้าเนี่ยบวมช้ำเยอะไหมคะ
ก็แนะนำไป ไม่เยอะเลยค่ะก็คือวันที่ถอดเฝือกใช่ไหมคะมันก็คือเหมือน เราก็ลุ้นนะคะตอนเอาเฝือกออกลุ้นว่าอุ๊ยตายแล้วมันจะบวมเหมือนรอบที่แล้วไหมอย่างเงี้ยค่ะไม่บวมเลยใช่ค่ะ
ก็คือบวมช้ำน้อยเนาะสำหรับเคสคุณกิฟต์แต่ส่วนมากพลอยสังเกตอะลูกค้าที่เข้ามาทำอะบวมช้ำน้อยมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณหมอมือเบา
ใช่คุณหมอมือเบาเนาะส่วนมากอะคุณหมอจะลูกค้าจะบอกว่าคุณหมอมือเบาแล้วก็คุณหมอแบบว่าใจดีเนาะมีความแบบว่ารีแลกซ์เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ รีแลกซ์ใช่
ตอนที่ทำลูกค้ามีความกังวลไหม
ก็คือตอนแรกอะก็คือจะกลัวแบบว่าเวลาฉีดยาใช่ไหมคะแต่คุณหมอก็คือน่ารักมากคือพูดแบบตลกให้เราแบบ relax ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะใช่
คุณหมอเขาก็จะมีวิธีการทำให้ลูกค้าเนี่ยคลายเครียดคลายกังวลเนาะโอเคแล้วทำไมคุณกิฟถึงอยากแก้จมูกคะ
อืม อ่าแท่งเดิมอะค่ะมีปลายมันเริ่มบางแล้วก็สันก็คือ
เนี่ยคุณหมอได้ทำด้วยเทคนิค NTLT เป็นเทคนิคการยืดโครงสร้างปลายจมูกให้มีความยืดแล้วก็เรียวขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แบบ เขาเรียกว่าไม่ฝืนเนื้อ
ใช่
ในระยะที่เนื้อเรารับไหวแล้วก็สวยปลอดภัยด้วยนะคะคุณลูกค้าจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวหลายครั้งครั้งเดียวจบเลยคุ้มค่าคุ้มราคาไหมคะคุณกิฟต์
คุ้มมากค่ะก็คือแท่งสุดท้ายแล้ว <laughs> ไม่แก้แล้ว
แท่งสุดท้ายแล้วแน่นอนนะคะทุกคนพลอยอยากบอกเลยว่าการจะทำจมูกเนี่ยเลือกคลินิกให้ดีนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เลือกคลินิกให้ดีเพื่อที่เราจะได้แบบคือทำแล้วจบเลย
ใช่ค่ะ
คือทำแล้วปุ๊บคืออยู่กับเราไปนานๆยาวๆเลยนะคะไม่ต้องเจ็บตัวหลายครั้งด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะ
ใช่
Trinity เนี่ยนอกจากจะ มอบความสวยให้คุณลูกค้าแล้วอะค่ะไม่ต้องกลัวเลยเราให้ประกันอีก3ปีลูกค้าทั้งสวยทั้งปลอดภัย
ค่ะ
ทั้งมีประกันอีก3ปีเราสามารถใช้ชีวิตกับจมูกแท่งสวยๆได้ด้วยความอุ่นใจเลยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือเราดูแลลูกค้าตลอด3ปีแน่นอนนะคะเดี๋ยวให้คุณกิฟต์เนี่ยฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านที่กำลังลังเลอยู่หน่อยค่ะ
ก็คือใครที่มองหาคลินิกนะคะแก้จมูกก็คือที่นี่เลยค่ะก็คือทั้งพยาบาลผู้ช่วยคุณหมอพนักงานทุกคนคือน่ารักมากแล้วก็ หลังการทำอะค่ะก็คือ ให้คำปรึกษาดีมากก็คือประทับใจมากเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็มีเป็น after care เนาะ
ใช
ตลอด่การรักษา
ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้คือประทับใจจริงๆค่ะคือแบบ
ใช่เรา
อืม
คอยทักถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เราทำไปแล้วเราไม่ได้ทิ้งลูกค้าเลย
ใช่เราไม่ได้ทิ้งลูกค้าค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
เราก็ยังดูแล
คือ 3 ปี
3 ปี
อืม
ถูกต้องทุกคนคือเราอะตั้งแต่ลูกค้าก้าวเข้ามาเป็นลูกค้าของ Trinity อะค่ะเราดูแลลูกค้าตั้งแต่ลูกค้ายังไม่ผ่าตัดจนผ่าตัดเสร็จตลอดระยะเวลาหลังผ่าตัดเรามีการมีทีม
ค่ะ
after care ในการดูแลตอบปัญหาลูกค้าจะไม่ทอดทิ้งลูกค้าแน่นอน
ใช่ค่ะ ค่ะก็คือแบบจมูกมันแท่งที่3นะคะแท่งแรกแท่ง2ก็คือเรารู้ไงคะว่าแบบเป็นยังไงแต่ละคลินิกแต่คือที่นี่ก็คือแตกต่างเลย
อ่า
<laughs> ก็คือประทับใจเลยจริงๆใช่
โอเคขอบคุณมากๆนะคะลูกค้าที่ไว้วางใจนะคะเพราะว่าคลินิกเนี่ยมีเยอะมากๆเลยแต่ก็เราเนี่ยพยายามที่จะดูแลคุณลูกค้าให้ได้มากที่สุดเลยค่ะไม่ทอดทิ้งแน่นอนนะคะสำหรับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
Trinity Clinic นะคะใครที่สนใจอยากทำจมูกสวยๆแบบคุณกิฟต์นะคะไม่ว่าจะเป็นเคสเสริมใหม่หรือว่าเคสแก้นะคะสามารถทักมาสอบถามกันได้เลยค่ะคือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ก็ทักมาคุยกับพี่แอดมินมาปรึกษากันก่อนได้เลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะคือดีใจมากๆที่เจอคุณกิฟต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวพลอยเนี่ยจะพาคุณกิฟต์เนี่ยมาอัปเดตความสวยบ่อยๆเลยสักประมาณ3เดือน6เดือนเนาะให้แบบจมูกคุณกิฟต์รัดแกนนะโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อนพร้อมจมูกทรงสวยๆกับคุณลูกค้าคนสวยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ได้ค่ะ